หยังไปเปิดให้
นี่
ให้เลย
ลวกเนื้อโอ้เพิ่นไปเอามาแตะพุ่น
นี่เดี๋ยวเนื้อย่างเอามาหยัง เนื้อตั้งโคโลอยู่ยังไปเอา
บ่เห็นเพราะว่ามันตับบ่แม่น
โอ้ตาย
<laughs> ผู้เฒ่าอย่าไปว่าแล้วเถอะแล้วเฒ่าแล้ว <laughs>
ใส่กันออกแล้วถอดแว่นแล้วตาลาย
โอ้ยใส่แว่นเด้อคันเฒ่าแล้วอย่ามาบืน
เพิ่นได้สอนผมว่าเพิ่นผมเอา
<laughs> หนูย้อมผมเอาจนเมื่อยเหรอขี้คร้านย้อมเหรอ
แม่นหอมจนเมื่อยแล้วขาวอากลากแล้ว เดี๋ยวอันนี้รอมันด้วย
ใช่เอาไว้ทีหลังของหนู
เอาไว้ทีหลัง
เพิ่นเขียนอีหยังแหน่กับเขา โต๊ะที่นี่เนาะ
โอ้ อย่ามาถามอย่ามาสอนเรื่องคนอื่นคนจำออเดอร์อยู่
<laughs>
จำอีหยังล่ะเฮ็ดแล้วเบิด
เอาของเจ้าของนี่
เป็นตาย้านโพดคือบ่เอาให้คนย่างมาคือบ่ขี่รถมาโลด ท่วมถนนเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเด็กแมคโครมัน
แม่นบ่
ช่วงนี้มันลูกค้าเฮามันบ่ย้านดอก
วัยรุ่น
ขามากินก๋วยเตี๋ยวตลอด อันนี้ไปก่อนให้น้องก่อน
ของหนูอะทีหลัง
ของ อาจารย์ไปของมัน
มื้อใด
ไปหยังล่ะ
เติมน้ำมันให้ครูเด้อ
งานหยังลูก นะเขายิงกันน่ะเขาจับได้ไป
เขาให้เขาจับก็ได้ไปยิงกันว่าซั่น
ยังอยู่ค่ะ
บ่มันหนีไปไสแล้วลูก
แต่ว่าเขาไปพออยู่
พ่ออยู่ไส
รีสอร์ทกันทลม
บ่ออกมา
เอา
คนบ้านนู้นนี่ล่ะ
มีเหลือง
คนบ้านเพิ่นนั่นเลยว่าซั่น
แต่มาพ่ออยู่แต่ว่าหังจับมันบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
คนมีลูกมีเมียไปแล้วลูก
อันเพิ่นมีลูกลูกติดเพิ่นน่ะแล้วเพิ่นได้เมียใหม่
โอ้ยหลับจังไดจังไปหายิงเขาจังสั่น
อันกำลังสิกิจการกำลังสิรุ่งเรืองเปิดร้านค้า
เขาเปิดขายหยังแล้วลูก
อันพวกของชำนั่นล่ะค่ะ
โอ้ย
ขัดแย้ง
ทั้งอ้ายทั้งน้องให้มือ
บ่ หนีไปทั้งสองเลยบ่
แม่นค่ะทั้งเมียทั้ง
นี่ของข่อย
จ้า สักครู่นะคะ
ได้แล้วก็เอาเองด้วย
เอามาแล้วเอาเลยตัว ไปซื้อหยังมาละแม่
ลงอ่ะค่ะ
บ่อ๋อ
ค่ะพ่อ
จ้า
อุ้ย ของแซ่บข่อยตัวนั้น
แม่มานอนนี่บ่
นั่งอยู่ดอก
พู้นน่ะ เครื่องปรุงเพิ่นน่ะ กระดูกมัน โอ้ย ข้อยอยากได้หมดซุอย่าง
ไปมานอนย่ำเอาของมาใส่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
อู้ นี่
ประมาณจักมื้อใดล่ะแม่
ทุเรียนใต้ ทุเรียนบ้าน
เอามาหมดก็ได้จ้ะ หนูเอาเป็นก้อนเลย
บ้านเฮาก็มันออกลา ลาตัวเด้
นี่
จันละยอก
เอ้ย แล้วใจดีขนาด
เพราะว่าภูเขาไฟมันสิออกลาลา
โอ้ เพิ่นสิมาขายทุเรียนบ่ค่ะ
แม่นจ้า
โอ้
มากินได้เลยเลยจ้ะคุณผู้หญิง
โอ้ คุณผู้หญิง โอ้ คือมันคือเว้าตาฮักแต่คุณผู้หญิงว่าซั่น โอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่กับเราต้องขาย เอาบ้านข้างๆ ขายถูกๆ เด้อแม่เด้อ